สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังว่า Twin Flame คืออะไรหลังจากที่ศึกษาหาข้อมูลเรื่องนี้มานานกว่าอยู่ 2 ปีนะคะ ก็ได้ข้อสรุปง่ายๆเลยว่า Twin Flame คือคนที่มีจิตวิญญาณดวงเดียวกันนะคะ แต่ถูกแยกออกเป็น 2 ดวง และเมื่อถึงเวลาทั้งคู่จะถูกดึงดูดกลับให้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องโรแมนติกเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลยค่ะ เพราะว่าบททดสอบของ Twin Flame เนี่ยโหดมากๆเลย ไม่ได้หมายถึงความรักที่โรแมนติกนะคะ แต่หมายถึงการเรียนรู้แล้วก็การเติบโตทั้งทางอารมณ์ทั้งกายภาพ แล้วก็ในเรื่องของพลังงานด้วยค่ะ Twin Flame นะคะไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก แต่ว่าเป็นการล้างแผลในใจ ลากดึงทุกความเจ็บปวดเก่าออกมาให้เราได้เผชิญทั้งหมดนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เจอ Twin Flame ในชาตินี้ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยการที่คุณไม่ได้เจอ Twin Flame อาจจะเป็นเรื่องที่โชคดีของคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าต้องกระซิบบอกก่อนเลยว่าบททดสอบสำหรับคู่ Twin Flame เนี่ยโหดจริง ๆ หินมากๆ และการเจอ Twin Flame เนี่ยอาจจะเปลี่ยนโลกของคุณไปทั้งใบเลยล่ะค่ะ ก็ได้ข้อสรุปในมุมมองทางจักรวาล หรือว่า cosmic perspective ว่า Twin Flame ถูกมองว่าเป็นวิญญาณดวงเดียวกันค่ะ ที่ถูกแบ่งออกเป็น 2 ดวง ตั้งแต่ต้นกำเนิดจักรวาล บางความเชื่อนะคะ บอกว่าเกิดตั้งแต่ช่วงที่จักรวาลยังอยู่ในสภาวะพลังงานบริสุทธิ์ ก่อนจะมีมิติทางกายภาพซะอีก ส่วนในทางของตำนานนะคะ หรือว่า mythological Twin Flame มีในหลายวัฒนธรรมทั่วโลกเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น ในตำนานของกรีกโบราณ เพโตรเล่าว่ามนุษย์ในยุคแรกมีสองหน้าค่ะ มีสี่แขนแล้วก็สี่ขา และมีพลังมหาศาลจนเทพเจ้าเนี่ยกลัว จึงสั่งให้ซุสผ่าออกเป็นสองครึ่ง และจับแยกเพื่อให้เรียนรู้และเติบโตค่ะ และให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยกลับมาหากัน ในทางตำนานของคนจีนนะคะ เขาเรียกว่าตำนานด้ายแดงแห่งโชคชะตา หรือว่า Red Thread of Fate เขาเล่าว่าคนที่ถูกลิขิตให้พบกัน หรือคู่ Twin Flame เนี่ยค่ะจะถูกผูกด้วยด้ายแดงที่มองไม่เห็น แม้จะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนนะคะ แต่ว่าเส้นด้ายนี้จะไม่มีวันขาด แล้วก็จะดึงให้พบกันในที่สุดค่ะ ในทางตำนานของคนญี่ปุ่นนะคะ เขาเชื่อว่ามีเทพเจ้าที่เป็นคู่สร้างคู่สม หรือว่าคู่ Twin Flame นั่นเองค่ะ แต่ว่าถูกผูกดวงวิญญาณของความรักแท้หรือว่าคู่แท้เอาไว้ด้วยกันค่ะ ฝั่งของคนอินเดียหรือว่าศาสนาฮินดูนะคะ พระศิวะแล้วก็พระแม่ปารวตี รวมกันเป็นครึ่งชายครึ่งหญิงในร่างเดียว หรือคู่ Twin Flame นั่นเองนะคะ สื่อถึงความสมดุล และการรวมพลังชายหญิงในหนึ่งเดียว ตำนานทั้งหมดเหล่านี้นะคะ สะท้อนความเชื่อร่วมกันว่า Twin Flame มีอยู่จริง หรือว่าอีกครึ่งหนึ่งของเรามีอยู่จริง ๆ นั่นเองค่ะ และมุมมองสุดท้ายนะคะ จะเป็นส่วนในมุมมองของสายจิตวิญญาณ หรือ spiritual perspective เขาบอกกันว่า Twin Flame ไม่ได้ถูกมองเป็นแค่คู่รักที่โรแมนติกเท่านั้นนะคะ แต่ว่าสามารถเป็นคู่ฝึกจิตวิญญาณได้ด้วย หรือที่เรียกว่า spiritual trainer บทบาทของ Twin Flame เป็นกระจกสะท้อนทุกด้านของตัวเราเลยค่ะ ทั้งด้านดีแล้วก็ด้านมืด กระตุ้นให้เราเนี่ยเผชิญกับบาดแผลทางจิตใจ ประสบการณ์เจ็บปวดที่เราเคยกดไว้ จุดไฟให้เกิด spiritual awakening หรือว่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์ของคู่ Twin Flame นะคะ มักจะไม่ราบรื่น มีช่วงที่ใกล้กันมาก หรือเรียกว่า union และช่วงที่ห่างกันที่เรียกว่า runner and chaser คู่ Twin Flame นะคะ ไม่ใช่การครองคู่กันตลอดไป แต่ว่าเป็นการเติบโตการเรียนรู้นะคะทางจิตวิญญาณ จนทั้งสองฝั่งเนี่ยสามารถรวมพลังงานกันได้ในระดับพลังงานไม่เกี่ยวกับทางกายภาพนะคะ และเมื่อไหร่ที่ทั้งคู่รวมตัวกันทางพลังงานได้สำเร็จแล้ว เมื่อนั้นทางกายภาพถึงจะตามมาค่ะ เขาถึงได้บอกว่าการได้เจอ Twin Flame เนี่ยบางคนก็ว่าเป็นของขวัญจากจักรวาลนะคะ บางคนก็ว่าการไม่ได้เจอก็ดีกว่าค่ะ แต่อยากจะบอกว่าไม่ว่าบททดสอบนี้จะโหดขนาดไหนนะคะ สุดท้ายแล้วมันจะเปลี่ยนเราและก็รากเหง้าของเราไปตลอดกาลแน่นอนค่ะ แล้วก็ถ้าใครได้เจอคู่ Twin Flame แล้วก็รักษาคนคนนั้นเอาไว้ให้ดีๆนะคะ บางครั้งอาจจะเจ็บปวดทุกอย่างคือการเรียนรู้ค่ะ การเจออีกครึ่งหนึ่งของตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมคะ หากว่าใครได้เจอ Twin Flame ของตัวเองแล้วในวันนี้ ขอให้ดูแลจิตใจตัวเองให้ดีนะคะ เมื่อไหร่ที่พลังงานทางใจเราพร้อม คู่ Twin Flame ของเราก็จะถูกยกระดับไปด้วยเช่นกัน หากใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ชอบฟังอะไรเรื่องแปลกๆแบบนี้ คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ ไว้มาเล่าให้ฟังใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ